เลยมึงเนี่ย
ทะเลาะกับนกก็เป็นนะ
น่ะสวยสวย
โอ้ มันเป็นอยู่ซีกเดียว
เออตรงนี้ไม่เป็นจะเป็นอยู่น้อยเดียวเอง
โอ้ยงามงาม
น่าติ๊กนะแม่จุดไฟ
นะ
แต่ว่าลูกมันใหญ่จริงนะอ่าแต่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อืม
ใน
เนี่ย
จ้า เขาจะตัดให้แล้วรอให้เรามาเอาเราไม่ชอบนะคะ เราเราต้องมาลุยเองนะคะ มันได้อรรถรสจ้ะ โอ้โห
ขึ้นขึ้นตะแกรงตะกร้าเลยอ่ะ
ปีนละปีนละ
อืม
เดี๋ยวเราเอาตะกร้าให้เขา เออ เราต้องไปบ่มสักพักหนึ่งนะ มันยังไม่เต็มที่
เออไม่เต็มที่
เพราะว่านกมันนกมันตีนะ เราต้องรีบเอามันลง ไม่ลูกทุกไข่
นี่
มะยงชิดกับ ไข่ฝรั่งอันไหนใหญ่กว่ากัน
โอ้ยมึงนี่เนาะ เปรียบแม้กระทั่งไข่ฝรั่ง โอ้ย
ขำๆนะคะขำๆ โอ้ยข้างบนนู้นนะทำไงเอาหมาตะกร้อสุด
นู่นนู่นนู่นเห็นไหม เมื่อกี้เอง
โอ้เหลืองเต็มเลย
ต้องเอาถุงดิ
ไม่จ้า เดี๋ยวจะไปฝากลุงด้วย นี่อ่ะ มันยังไม่เหลืองดีนะ ถ้าเราไปบ่มไม่รู้มันจะเหลืองหรือเปล่านะคะ อันนี้ก็เหลืองๆเนาะแต่เราเราปีนเองดีกว่าเดี๋ยวดูคนตกนะคะ ขึ้นสูงสูงว่ะ สูงก็ไม่ไหมอ่ะ
เมื่อวานเก็บ ได้ประมาณจะโลนึง
เอาไปขายที่ไหน
ไม่ได้ขายให้นั่นไป เขาขอซื้อไม่ได้ขายเขาขอซื้อแม่ร้อยหนึ่งก็เอาสิ
อืม เหลืองอ่อน
<laughs> ค่าเบียร์ยาย
อันนี้มันไม่เหลืองค่ะพร้อมกันนะ
ไม่พร้อมกันก็ตัดผิดได้คลิปเอง มันไม่มันไม่หวานหรอกแม่บอกเลย
โอเค บ่มได้ไหม
เออนั่นแหละ
เอ
เออ
ออย่าหล่นหล่นตุ๊บ
หล่นไม่ไม่ไม่คุ้มกันเลยนะมึง
คนเนี่ยนะคน
นะ
คนหล่นลงไปเนี่ยนะ
เออ
เราซิมลูกเล็ก อืมอร่อยเหลืองๆเนี่ยหวานเจ๊
ต้นหวาน ฮะ
ส้มๆหวาน
เออเออเปรี้ยวหวานใช่ไหม
อืม อืม
ต้นนู้นน่ะต้นหวานน่ะหวานกรอบไม่ตายนะ ไม่ติดลูกเลย
อร่อยอยู่นะ
เออ เนี่ย
อืมอืมอืม
หมดท่าเลยนะ ตามักไม่รับเลี้ยงเลย
นี่จะบอกอะไรให้ นี่เมียฝรั่งนะคะ ดู <laughs> ดูการปีนต้นนะคะ ดูไม่ออกเลยนะคะ ว่าเขาคือมาดาม
นี่แหละนี่แหละ
<laughs>
เรา
เราต้องลุยแบบนี้นะ
ไม่ถิ่นเราจะเป็นอย่างนี้นี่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 
เหลืองอ่อยเหลืองอ่อย
อยู่ฝรั่งเมืองนอกก็เข้าป่าคือกันนั่นแหละ เนาะ
ใช่ คนเราเคยเป็นแบบไหนก็เป็นแบบนั้นเนาะ นี่ล่ะ สนุกดี ลุยๆ ทำเองค่ะ ให้คนอื่นทำมันก็ไม่ได้ดังใจเนาะ
จริงๆนะ พูดตรงเนาะ เนี่ย
เหลืองเอิ่มเฮิมเลยค่ะ เวลาอยู่ข้างล่างนะ แต่พอจะเก็บปุ๊บมันไม่เหลือง <laughs> เหลืองเอิ่มเฮิมมันนะ เราเรายืนให้กำลังใจพี่เขานะ <laughs> ไม่จ้ะ อันนี้มันยังไม่เต็มที่นะ ถ้ามันเหลืองเต็มที่มันจะหวานใจบ อย่าให้หลุดใส่หัวหนูนะ นี่จ้ะ มันไม่ค่อยเสมอกัน สุกไม่พร้อมกัน
แต่เห็นเขาเขาขายเขาก็ไม่เสมอกันนะ
เขาเอาไอ้ตอนเอาไปแบบนี้ไง แล้วก็วางเดี๋ยวมันก็เหลืองขึ้นเรื่อย
อืม
เหมือนมะม่วงเลยนะ feel สอยเหมือนเหมือน feel สอยมะม่วง <laughs> เจ๊ต้องไปส่องทางนู้นมาถึงจะเห็นเหลือง เราใช้เขาอย่างเดียวแล้ว <laughs> ตอนแรกบอกเขาว่าจะมาสอยเอง
ไปไปมามาใส่เองดิ
ไปไปมาๆใช้เขาสอย
เอ้ยนั่น
ตุ๊บไปแล้วนะคะ
ไม่ถ้ามันแก่เต็มที่อะมันจะหล่น
อืม มันก็เหมือนมะม่วงเนาะ
อืม
นี่ตอนนี้หวาน
หวานอ๋อย นู่นนู่นต้นหวานต้นนู้น
โอ้ยนกเจาะเป็นรูไปละ
เออ นู่นต้นนู้นอ่ะหวาน
นี่ค่ะ นกมันกินไปก่อนนะคะ เราก็ชิมค่ะ อืม หวานตาปิด
มันจะปิดใช่ไหม
อืม
นี่ต้นนู้นไม่ได้ใช่ไหม
พอกันนะเจ๊มันเหมือนมันมันยังไม่ลืมต้นปะ
ใช่ใช่
มันต้องเอาไว้ให้มันลืมต้นก่อน ไม่ได้มาแล้วหนึ่งพวง ห้าลูกกับอีกลูกกระต้อยหนึ่ง <laughs> นี่จ้ะแพ็คใส่ถุงอย่างดี เดี๋ยวโมก็แวะแจกลายทางนะคะ แวะบ้านลุงก่อน
เดี๋ยวใครมากินตอนตอนยุคแรกก็โอ๊ยเชี่ย
กินตอนนี้ก็ตาหวานนะดิ
ตาหวาน เนี่ยแต่แน่
ถ้าถ้าอีกสองวันค่อยกินถึงจะหวานตรงปาก
แน่ แกรู้ เออเหมือนกันพอๆกันแหละ เออพอกันแหละ มันไม่ดก
งามไหมคะ งามไหมคะ เนี่ย ขามาเบาหวิวนะขากลับนี่ขับรถแกว่งกลับบ้าน <laughs> มาซื้อมะยงชิดนะคะ
แบ่งกัน
ได้มาตู
แบ่งกันกินแบ่งกันกินอ้าวมียายมาเอามาให้
ม <laughs> ได้ส้มโอฟรีนะคะ คุ้มเลย นี่นี่อีกตูมนึง <laughs> ได้สองตูมเลย ขอบคุณจ้า
อืม
อืมหอม
เออหอม
ใครกินเป็นมั่ง
เออ
มะตูม เดี๋ยวนี้หากินยากแล้วนะ อืม พูดผิด ไม่ใช่มะตูม มะควิด <laughs> นี่จ้ะ
อันนี้
นี่ เจ๊พรเขาตัดชะอมจ้ะ โมมาไม่ทันเจ๊เขาตัดเสร็จแล้ว ยอดงามงาม
ต้มกล้วย
ชะอมปลูกไว้ไม่กี่แถวนะ ตัดได้เยอะเลยอะ
ตัดไอ้
ทุกคนจ๋า มาสอยมะยงชิดไม่พอนะ มาบุกป่าด้วย ชวนเจ๊เขาไปส่องเห็ด <laughs> ส่วนเจ๊ไปส่องเห็ดค่ะ เพื่อมันจะเกิด
อืม
เกิดไม่เกิดไม่รู้นะคะ ลุยไว้ก่อน
อืม
มีป่ะไม่รู้ โอ้ มันหกแท้ละ
มันรก
เดี๋ยวเราไปส่องก่อนมีป่ะไม่รู้นะคะ เดี๋ยวนี้เตียนละ
มันเป็นยังไงวะ
ดอกมันม่วงๆ เหมือนเห็ดผึ้งอ่ะ
วันนั้นไอ้ยายปางอ่ะเขาไป
มีสักดอก
จ้างเขาแต่งอ่ะกอละห้าสิบบาทบอกมึงแต่งจริง
ก็ไม่ได้นะคะ
วันนั้นวันนั้นพอขายได้หน่อย
กลับบ้านดีกว่า
วันนั้นพอขายได้หน่อย อะไรอะไร
ส้มโอนะคะ
นะ
หอบมาแล้ว หน่วย อยากมาได้เห็ดดีนะ เจออะไรก็แวะเก็บ ตรงนู้นที่ใครอะ
ฮะ ที่ตะหมูเนี่ย
ลืมชื่อ มันลูกอะไร
อ๋อ
ฮะ ไม่ใช่ท้อ เดี๋ยวเขาเรียกอีกชื่อหนึ่ง
เออเรียกชื่ออะไรกันไม่รู้จะติดหลายลูกเหมือนกัน
ลืมชื่อ
หอมหวานนะมันสุกงวดที่แล้วสุก